สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะฟ้าฝนกะครึ้มอีกคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะบ่ค่อยมีแดดครับเดี๋ยวมื้อนี้นับหนึ่งฮอดจำนวนที่หลายๆเลยบางคนอาจที่นับเลขยังบ่ทันได้ผมสิมาพาปรับพื้นฐานก่อนเลยนะครับเนาะหาลางคนถามว่าไอ้แบนเนอร์เจ้าสอนภาษาญี่ปุ่นนี่เจ้าคือบ่สอนหลักไวยากรณ์หลักภาษาอย่างเนี้ยคือผมยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าผมบ่ค่อยแม่นหลักไวยากรณ์นะครับผมก็สอนเป็นเอ่อความรู้พื้นฐานนะครับให้พี่น้องเอาไปใช้ได้ถูกต้องที่สุด เขาเอิ้นว่าหยังได้ไปเอาเอาไปใช้ให้มันมีคุณภาพที่สุด ถ้าเปรียบเทียบก็คือผมเป็นคล้ายๆพระวัดบ้านนะครับก็สิสอนหลักง่ายๆ พื้นฐานที่นำเอาไปใช้ได้เลย ให้ได้ฮู้นะครับว่ามันไปใช้จั่งใดจั่งใดนะครับหรือถ้าเป็นหลักไวยากรณ์นะครับที่แบบยากๆขึ้นมีหลักการนู่นนี่นั่นก็สิเป็นคล้ายๆ พระธุดงค์นะครับที่เขาเจ้าสอนที่แบบว่าเข้มงวดหรือฝึกหลายกว่านี้นะครับผมแต่ของผมก็สิคือจั่งวัดบ้านเนาะครับเนาะสอนง่ายๆให้พี่น้องเข้าใจเรียนรู้ไปพร้อมกัน ตั้งแต่เลขหนึ่งฮอดเลขสิบก่อนนะครับเนาะอิชิ นิ ซาน ชิ โก โรกุ นานะ ฮาชิ คิว จูสำเนียงผมมันอาจสิบ่คือจั่งคนญี่ปุ่นเว้าแต่ให้เข้าใจว่ามันฮ้องในประมาณนี้อิชิ นิ ซัง ชิ โก โรกุ นานะ ฮาชิ คิว จูหมายเหตุเป็นอย่างผมคืออิชินิซังชิชินี่ถ้าให้เข้าใจก็คือยงนั่นแหละครับ เวลานับนะครับ คนญี่ปุ่นเขาสิบ่ค่อยนับดอกอิชินิซังยงอิชินิซังชิก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่ามันคือเลขสี่คันเป็น ยี่สิบ ล่ะ ยี่สิบก็นิจูนิจูอิชินิจูซังนะครับผมนับไปเรื่อยๆคันร้อยนึงก็เฮียคุเวลาคนไทยแฮกหนึ่งแฮกสองแฮกอย่างครับอันนี้ผมก็บ่เข้าใจนะครับว่าต้นกำเนิดคำว่าแฮกมันมาจากไสนะครับให้เข้าใจว่าหนึ่งร้อยก็คือเฮียคุแล้วพันหนึ่งล่ะพันหนึ่งบ่แม่นจูเฮียคุพันหนึ่งก็คือเซนหมื่นหนึ่งล่ะบ่แม่นจูเซนอิชิมังนะครับคันหนึ่งแสนกะจูมังอันนี้ใส่ได้นะครับจูมังเพราะว่าคำศัพท์หลายจากหมื่นแล้วก็บ่มีแล้วนะครับก็คือจูมังคันล้านหนึ่งกะเฮียคุมังอันนี้จูมังก็คือแสนแล้วเฮียคุมังก็คือหนึ่งล้านนะครับผมประมาณนี้เอาง่ายๆพื้นฐานนับเลขง่ายๆก่อนนะครับอากาศเมืองที่แหละครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนล่ะอันนี้ผมก็อยู่แปลงผักล่ะเดี๋ยวสิทำความสะอาดแปลงผักแล้วก็จังสิได้ไปเฮ็ดงานต่อนะครับผมมื้อนี้จังไดก็เอาพื้นฐานก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเด้อผมเป็นพระวัดบ้านถ้าเป็นพระธุดงค์ก็สิมีหลักการไวยากรณ์อีหยังหลายขึ้นก็คือเฮาไปเรียนอยู่ในโรงเรียนหรือมีครูผู้สอนที่ถูกต้องตามหลักของภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หลายคนที่แบบว่าบักลาคันเวลาอันแม่ยังบ่เห็นตัวหนังสือก็คือถ้าผมถ่ายคลิปนอนแบบนี้พี่น้องก็กดปุ่มหน้าจอโทรศัพท์นะครับมันอาจสิเลื่อนให้พลิกหน้าจอได้ก็คว่ำโทรศัพท์ลงนะครับแล้วก็เมืองผมก็สิได้เป็นตัวหนังสือใหญ่นะครับผมอันนี้ก็สำหรับคนที่บ่ฮู้นะครับผมจังได๋ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมีใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอไม่ว่าจะเจออะไรแต่ฉันก็พร้อมจะไป หาเธอ